สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นำทัพ ของพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค ไปยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกห้าคนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร พระท่านชวนหลีกภัย เป็นญัตติที่น่าสนใจครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถูกไม่ไว้วางใจก็มีประยุทธ์จันทร์โอชานายกอนุทินชาญวีรกุล สุชาติชมกลิ่นเฉลิมชัยศรีอ่อนศักดิ์สยามชิดชอบและชัยวุฒิธนาคมนุสรณ์ครับ รัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรี คนเขียนญัตตินี่ผมขอชมเชยเลยครับ เห็นเป็นรูปธรรมเลย <laughs> ค้าความตายโอ้โห นายกรัฐมนตรีค้าความตาย นายกรัฐมนตรี โอหัง คลั่งอำนาจครับ การโอหังคลั่งคลั่งอำนาจคลั่งอำนาจ ไม่สมควรที่จะเป็นผู้นำของประเทศนี้ครับ เป็นโรค hubris syndrome hubris syndrome ครับ hubris แปลว่าความหยิ่งยโส ความโอหังความมั่นใจมากเกินไป ซินโดรมแปลว่า อาการลักษณะของอาการกลุ่มของโรคโรค โรคหยิ่งยโสโรคโอหังไม่ฟังใคร <laughs> ซัมผีบ้า <laughs> ครับถูกต้องครับ หากินบนความเป็นความตายประชาชนล้มเสียหายตายเสียจากวันละเกือบสองร้อยติดเชื้อ สองหมื่น มีพฤติกรรมประพฤติมิชอบได้อำนาจมาโดยมิชอบการอภิปรายครั้งนี้ครับผมว่ามันน่าดูแหละ อย่าเอาความ เห็นต่างๆที่ไม่เห็นตรงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านนี่ทำงานโดยการประชุมพรรคร่วมทั้งหมด ใครอยากจะเสนออภิปรายใครก็เสนอเข้ามาในระยะเวลา ไม่ใช่ว่านึกจะอภิปรายคนนี้แต่หลักฐานไม่เพียงพอเขาไม่ได้มีหน้าที่ดูแลแล้วในปัจจุบันแล้วออกไปให้ข่าวข้างนอกนี่ถือว่า พรรษาทางการเมืองยังไม่รัดกุมไม่เป็นไรครับก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอภิปรายไม่ไว้วางใจแหมผมให้กำลังใจพรรคฝ่ายค้านนะครับทำผลงานดีๆเที่ยวนี้ครับ ทำผลงานดีๆไม่ใช่เอาคนอภิปรายมามากๆมอบอำนาจให้กันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอภิปรายประหารชีวิตเลยครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการประหารชีวิตในทางการเมือง ผมไม่ไว้วางใจคุณให้ บริหารประเทศต่อไปถ้าบริหารประเทศต่อไปประเทศจะถอยหลังประเทศจะเสียหาย เหมาะสมครับโดยประการทั้งปวง คุณประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะยิ่งคุณอนุทินเนี่ย <laughs> วัคซีนเต็มแขนเป็นยังไง แม่เสียดายไม่ได้อยู่ในสภาครับถ้าอยู่ในสภาผมเล่าอดีตสักนิดสักนิดหนึ่งตอนสมัยผมเป็นประธานวิปฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ อภิปรายไม่ไว้วางใจเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พลตรีสนั่นขจรประสาทเก็บเป็นความลับครับ ปกปิดทรัพย์สินสี่สิบห้าล้านบาท ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จจนในที่สุดทางการเมืองพูดว่าพลตรีสนั่นตายคาสภาต่อมาปปชและศาลได้วินิจฉัย ตัดสินในทางการเมืองห้าปีนี่คือเป็นผลงานในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมให้กำลังใจนะครับผมเชื่อมั่นว่าฝ่ายค้านชุดนี้สามารถทำได้ภายใต้รัฐที่ล้มเหลวเช่นคุณประยุทธ์จันทร์โอชาในปัจจุบันครับทำ ฝึกฝนดีๆแลกเปลี่ยน ซักซ้อมในการอภิปรายโดยเป็นความลับนะครับเป็นความลับเก็บความลับไว้เอาไว้ประหารในวัน ไม่ไว้วางใจซึ่งทราบว่าอาจจะเป็นสิ้นเดือนหรือต้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ คลั่ง โอหังคลั่งอำนาจครับ โอหังคลั่งอำนาจวิปลาสค้าความตาย ประเทศจะล้มละลายหากมีควาย เป็นผู้นำ <laughs> โอหังคลั่งอำนาจ วิปลาสค้าความตาย ประเทศจะล้มละลายหากมีควาย เป็นผู้นำรับชะตากรรมนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าใช้ความรุนแรงกับคนชุมนุมเป็นเด็ดขาดนะครับ คุณไปอยู่ทำไมในบ้านหลวงอ่ะบ้านทหารไม่มีเงินซื้อบ้านอยู่หรือไง ไปซุกหัว อยู่ในค่ายทหารแม่ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นชายชาติทหารครับรอเจอนะครับรอเจอในสภากันแล้วกันคุณจะมีอาการ เป็นโอหัง คลั่งอำนาจ ฮิวบิส ซินโดรมหรือไม่ ติดตามครับอย่ากระพริบตาให้กำลังใจฝ่ายค้านทุกคนนะครับสู้ๆครับ สวัสดีครับ